น้อยยางตะกล้องเอา
คนไทยก็จะเป็น คนไทยก็จะเป็น นี่นะครับลูกทำครับ นี่นะครับลูกทำครับ
ฝั่งเจ้าคารีกับบักบุนี่นะฝั่งเจ้าคารีกับบักบุ
มาดูเจ้าม่อนเสิร์ฟครับเสิร์ฟทุบมา กะลายกยังไงครับ ยังไงครับโอ้ยมาหนึ่งต่อสี่นะครับมาดูเจ้าม่อนเสิร์ฟครับเสิร์ฟมากะลาจับนิ่มๆครับเจ้ายักษ์เหยียบเจ้ายักษ์เหยียบเรียบร้อยครับ หนึ่งต่อสี่นะครับเจ้าม่อนเสิร์ฟยังไงครับเสิร์ฟมายังไงครับยักษ์เหยียบครับยักษ์เหยียบเรียบร้อยครับ หนึ่งต่อสี่นะครับมาดูคนไทยเสิร์ฟครับเสิร์ฟมายังไงยังไงโอ้ยยังไงโอ้ยเรียบเจาะยังไงครับเจาะสามคนยังไงครับเสิร์ฟทุบมาโอ้ยกะลาจับนิ่มๆยกไปอย่าม้วนเหยียบอย่าม้วนเหยียบเรียบร้อยครับหนึ่งต่อห้านะครับเจ้าม่อนเสิร์ฟทุบมายังไงเจ้ายักษ์แทงเข่าเหยียบยักษ์แทงเข่าเหยียบเรียบร้อยครับโอ้ยเจ้ายักษ์ครับแทงเข่าครับ ยกแทงลิ้นหรือเปล่าครับลูกเสิร์ฟหลังเท้าครับเสิร์ฟไม่ยังไปยังไงครับแทงเข่า ยกมาเจ้าอ้วนมาเจ้าอ้วนเหยียบหายครับโอ้เก่ง เสิร์ฟ ทุบไปโอ้ยกะลาจับนิ่มๆครับยกมาเจ้าเหยียบหนีครับมาเจ้าเหยียบหนีครับโอ้ย
แต้มสองต่อสิบเอ็ด
สองต่อสิบเอ็ดนะครับเจ้ามอนเสิร์ฟทุบหยอดครับโอ้ยหยอดครับหยอดดีมากครับกะลา ยักโกลา ยักโอ้ยของคนไทยครับสามต่อสิบสามทุบไปโอ้ยหัวแตกแตกครับหัวแตกหรือเปล่าครับยังไงครับเหยียบโอ้เปล่าครับยังไงครับเหยียบโอ้ยแต้มสี่ต่อสิบสามอะไรเกิดขึ้นได้นะครับเก่งเสิร์ฟทุบหยอดครับยังไง ยังไง ยักเหยียบ ยักเหยียบโอ้ยเสิร์ฟไปโอ้ยหัวแตกแล้วครับพม่ายังไงครับยกห่างแล้วครับโอ้ยกห่างแล้วครับโอ้ยเหยียบดีมาก เจ้าเก่งเสิร์ฟหยอดหรือว่าเสิร์ฟทุบครับเสิร์ฟไปโอ้ยกะลาแน่นมากครับกะลาโอ้ ครับกะลาโอ้ยง้างมาแต่ไกลครับเจ้าม่อนขอเสิร์ฟนะครับ ห้าต่อสิบสามนะครับเสิร์ฟไปโอ้ยกะลาแน่นมากครับยกมาเจ้าอ้วนยังไงครับเหยียบเจ้าอ้วนยังไงครับเหยียบโอ้ยเหยียบยังไง ห้าต่อสิบสี่นะครับเจ้าเก่งเสิร์ฟไป หัวแตกแล้วครับเจ้าอ้วนครับเจ้าอ้วนหัวแตกเจ้าอ้วนหัวแตกครับโอ้ยยังได้ครับเจ้าอ้วนครับตัวไหนครับแน่นทั้งสามครับเสิร์ฟเอียงไปโอ้ยเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมายังไงเจ้าอ้วนเรียบยังไงเจ้าอ้วนเรียบร้อย
ကျော်တာဖို့
ဟုတ် ကောင်းတယ်ဗျာ အနေများတော့ဝင်မရအောင် ကောင်းလိုက်တော့ ကောင်းလိုက်တော့ ဟာလာထွက်နေတာတော့ကွာ
သူရောပါပဲ
နင်းပြီကွာ ဟာလာထွက်နေတာတော့ကွာ
နှစ်ဆယ့်နှစ်ပါကိုနှစ်ဆယ့်နှစ်သိန်းပါ
ဟောအတန်တိတ်ပြတာအဲ့ဒါကျတော့အတန်လုံး
ကိုရိုက်တာကိုကိုကျော်တင်လက်ကို
ပြောလိုက်အော်
ဒါဆိုတာပုတ်တာပိုက်တဲ့ဝင်သွားပါတယ်
อืมဆွမ်းဆွမ်းတော့အဲ့လိုလုပ်ကြင်တယ်သူက ဆွတ်ပြပြီအိုးကောင်းလိုက်တော့ အဲ့ဒီ ဘိုက်စားတယ်လို့ဒီမင်းဘိုက်စားတာနှစ်နိုင်လောက်မှပြီးမယ် ဟာ ဟိုကသုံးယောက်ဆယ်တော့မရအောင်သုံးယောက်လုံး ဟာကောင်းလိုက်တာခြေတော့အယုတ်အသိနေရတယ် အော် ကွာလေကွာ ကလွဲရင်အားလုံးကကြိုက်တယ်လို့ထိုးလို့ရတယ်
ကောင်းတော့ကွာရန်ကုန်မြေတော့ကန်ပိုးတာပါဟာပိုက်ကငါးပြနှစ်ပါ
อืมရ
ကိုဆိုင်ကိုဆိုင်ဘာလဲ
မလေးဘူးဘယ်
ကိုလေးကကြည့်လိုက်
ပေါ့ပြီကွာအော်လေကွာ။